สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับซึ่งฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้เราก็จะกลับไปอยู่ที่โหมดของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยห้าคู่ที่ผมคัดมาก็น่าสนใจทั้งหมดเลยนะครับและทั้งหมดห้าคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยนะครับสำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานครับเมื่อวานก็มีบอลเต็งเช่นเดิมนะครับบอลเต็งเมื่อวานครับผมเลือกไปที่คู่ของท็อตแนมฮอสเปอร์เจอกับฟูแล่มนะครับคู่นี้ผมเลือกต่อสเปอร์ไปที่ราคาหนึ่งลูกอย่างที่ทราบครับจบเกมครับเป็นสเปอร์เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์บินบอลเต็งตัวนี้ก็กินเต็มอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ยินดีกับสมาชิก วี วี ไอ พี ทุกท่านที่ได้ตามบินนี้ก็ด้วยอย่างที่บอกนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับต้องการรับทีเด็ดบอลเต็งแล้วก็แนวทางสเต็ปเนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามที่ผมได้ที่ไลน์ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในกลุ่ม A นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างกาลาตาซารายจากตุรกีนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสไตล์บาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมันนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามรามโกลบอลสเตเดียมจะเตะกันในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้านะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับกาลาตาซารายครับอยู่อันดับที่สองแข่งไปแล้วสองนัดชนะหนึ่งเสมอไปหนึ่งเกมยิงได้ห้าเสียไปสี่ประตูมีอยู่สี่คะแนนนะครับส่วนฝั่งบาเยิร์นอยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วสองนัดชนะมาสองเกมรวดยิงได้หกเสียไปสี่ประตูมีหกคะแนนครับสถิติ head to head ครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแรกที่ทั้งสองทีมจะได้ฟาดแข่งกันฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับกาลาตาซารายครับเก็บชัยชนะมาได้ห้าเกมรวดโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่กาลาตาซารายครับเปิดบ้านเอาชนะเบซิกซัสไปได้สกอร์สองต่อหนึ่งผลประกอบการของกาลาตาซารายในรอบเกมกาลาตาซารายพาทำเงินไปที่สามเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งบาเยิร์นฟอร์มห้านัดหลังสุดบาเยิร์นชนะไปสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยที่ในรอบห้าเกมหลังสุดนี้บาเยิร์นไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บาเยิร์นนะครับบุกไปเอาชนะไมน์ศูนย์ห้ามาได้สกอร์สามต่อหนึ่งผลประกอบการของบาเยิร์นในรอบเกมบาเยิร์นพาทำเงินไปที่สามเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านกาลาตาซารายภายใต้การคุมทีมของโอคานบูรุกซึ่งวันนี้ครับคาดว่ากาลาตาซารายจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีดาวิซอนซานเชสจากกรมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นคานไอฮานนะครับจะเล่นคู่กับลูคัสตอเรล่าสามในลูกวันนี้ก็จะมีเตเต้คาริมอักกูโคกูแล้วก็วินฟิตซาฮาหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางบาริสอัปเปอร์ยิมัสจะลงลาตาข่ายในวันนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนครับบาเยิร์นมิวนิกภายใต้การคุมทีมของโทมัสทูเคิลซึ่งวันนี้ครับบาเยิร์นมิวนิกก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีมัตไทโดริกจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้คาดว่าจะเป็นโจชัวคิมมิชจะเล่นคู่กับลีออนโกเลสกาสามในลูกนี้คาดว่าจะเป็นคิงส์ลีย์โกมังจามาลมุสราแล้วก็เลลอยซาเน่หน้าเป้าวันนี้จะวางแฮร์รี่เคนลงลาตาข่ายในวันนี้ซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็ราคาค่อนข้างจะแกว่งพอสมควรนะบางสำนักก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกต่อที่ราคาครึ่งกับลูกบางสำนักก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกต่อที่ราคาหนึ่งลูกแล้วก็บางสำนักก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งแต่ว่าหลายๆสำนักนะราคาไหลมาตรงกันที่บาเยิร์นมิวนิกต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคามาอยู่ที่บาเยิร์นนะครับต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งถ้าเราไปลองฝั่งกาลาตาซารายราคาน้ำเจอที่ สองจุด จุดศูนย์สี่ ถ้าเราไปต่อฝั่งบาเยิร์นราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหก นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนในกลุ่ม เอ นี้นะครับก็บาเยิร์นนะทำผลงานได้ดีเก็บหกคะแนนเต็มจากการลงเล่นไปสองนัดส่วนกาลาตาซารายครับอยู่อันดับสองก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะจากสองนัดเนี่ยชนะไปหนึ่งเสมอไปหนึ่งเกมมีอยู่สี่คะแนนนะครับก็เป็นสองทีมที่มีโอกาสผ่านเข้าไปเล่นรอบต่อไปทั้งคู่เลยและภาพรวมของฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมต้องยอมรับเลยว่าทั้งสองทีมอยู่ในฟอร์มที่ดีจะจัดเลยนะครับโดยเฉพาะกาลาตาซารายที่ชนะมาห้าเกมรวดจากทุกรายการนะครับแล้วก็ทำเงินไปที่สามเกมส่วนบาเยิร์นฟอร์มดีไม่แพ้กันบาเยิร์นนะครับเก็บชัยชนะได้สี่เกมแล้วก็มีหลุดสะดุดเสมอไปหนึ่งเกมเพียงเท่านั้นก็เป็นบาเยิร์นครับมีฟอร์มที่ดีไม่ต่างจากกาลาตาซารายนะบวกกับบาเยิร์นก็ทำเงินได้สามเกมจากห้าเกมสุดเช่นเดียวกันด้วยนะครับแต่ถ้ามองถึงแง่ขุมกำลังก็ต้องยอมรับเลยว่าวันนี้บาเยิร์นก็ดูเหนือกว่าฝั่งกาลาตาซารายนะถ้าเทียบกันแบบตัวตัวปอนต่อปอนนะครับบาเยิร์นเนี่ยขุมกำลังก็เรียกได้ว่าชุดใหญ่จัดเต็มซึ่งถ้ามองถึงภาพรวมก็ต้องยอมรับด้วยว่าศักยภาพทีมก็ต่างกันพอสมควรนะแต่ผมมองว่ากาลาตาซารายเป็นทีมที่มีทีมเวิร์กที่ค่อนข้างจะดีอีกทีมหนึ่งและเกมนี้ครับกาลาตาซารายได้เล่นในบ้านด้วยจากราคาลูกครบครึ่งผมมองว่าอาจจะเป็นบาเยิร์นนะจะบุกมาเก็บสามแต้มไปได้แต่จากกำแพงที่ตั้งไว้บาเยิร์นจำเป็นต้องยิงสองเม็ดถึงจะได้กินราคาผมอ่านว่าวันนี้กาลาตาซารายถ้าจะแพ้ผมมองว่ากาลาตาซารายแพ้ไม่ขาดฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างกาลาตาซารายคาดว่าวันนี้ครับกาลาตาซารายจะเอาอยู่ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สองนะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในกลุ่ม เอ อีกหนึ่งคู่นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจากประเทศอังกฤษนะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนจากเดนมาร์กนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับแมนยูครับอยู่อันดับที่สี่จมบ๊วยของตารางนะครับแข่งไปแล้วสองนัดแพ้ไปสองเกมรวดยิงได้ห้าเสียไปเจ็ดประตูยังไม่มีคะแนนส่วนฝั่งโคเปนเฮเกนอยู่อันดับที่สามแข่งไปแล้วสองนัดเนี่ยเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้สามเสียไปสี่ประตูมีอยู่หนึ่งคะแนนครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันสามนัดหลังสุดในทุกรายการนะครับแมนยูครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งครั้งเสมอกันหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นโคเปนเฮเกนเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งครั้งโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อปี สองพันยี่สิบ เป็นแมนยูเปิดบ้านเสมอกับโคเปนเฮเกนไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการแมนยูครับเก็บชัยชนะไปได้สามแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แมนยูนะครับบุกไปเอาชนะเชฟฟิลด์ไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งผลประกอบการของแมนยูในรอบเกมแมนยูพาทำเงินไปที่หนึ่งเกมยกไปสองเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งโคเปนเฮเกนฟอร์มห้านัดหลังสุดโคเปนเฮเกนชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โคเปนเฮเกนนะครับเปิดบ้านเอาชนะเวอร์เจลไปได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งผลประกอบการของโคเปนเฮเกนในรอบห้าเกมโคเปนเฮเกนพาทำเงินไปที่สองเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านแมนยูภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากวันนี้ครับแมนยูก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนไปบ้างบางตำแหน่งจากเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าเอริกเทนฮากก็จะวางระบบ สี่ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดิมนะครับแนวรับวันนี้ก็จะมีแฮร์รี่แม็กควายจากคุมบัญชาการในเกมรับเช่นเดิมนะครับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้คาดว่าจะเป็นสกอตแม็กโทมิเนจะเล่นคู่กับโซฟิยานอัมราบัตโดยที่สามในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นแอนโทนีบูโน่ ฟาร์นันเดสแล้วก็มาแคทแรดฟอร์ดหน้าเป้าวันนี้จะวางลาสมุทฮอยลุนจะลงละตะข่ายแนวนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนครับโคเปนเฮเกนวันนี้คาดว่าโคเปนเฮเกนจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะเป็นเดนิสบาโลจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนวันนี้ก็จะเป็นลูคัสเลเลเกอร์ลาสมุทฟอกแล้วก็เดียโก้กอนซาเวสนะครับโดยที่สามในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นเอเลียสอาชูรีจอร์แดนลาสันแล้วก็โมเมดเอลยูนุซีนะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่แมนยูต่อที่ราคาลูกครึ่งนะครับราคาณตอนนี้ราคายังอยู่ที่แมนยูต่อที่ราคาลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งแมนยูราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ถ้าเราไปลองฝั่งโคเปนเฮเกนราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสาม นะครับก็ซึ่งคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนก็ต้องยอมรับว่าเป็นสองทีมผลงานไม่ดีเลยโดยเฉพาะแมนยูเจ้าบ้านแมนยูผ่านไปสองเกมแพ้ไปสองเกมรวดยังไม่มีคะแนนเลยนะครับส่วนฝั่งโคเปนเฮเกนเนี่ยผ่านไปสองเกมมีอยู่หนึ่งคะแนนจากการเสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับยิ่งถ้าเรามาดูฟอร์มกันเลยเนี่ยทั้งสองทีมก็ฟอร์มไม่ต่างกันสักเท่าไหร่แต่ว่าช่วงหลังนะจะเป็นแมนยูฟอร์มกระเตื้องขึ้นหลังจากที่สองเกมหลังสุดแมนยูเก็บชัยชนะมาได้สองเกมรวดจากการเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดกับการเอาชนะเชฟฟิลด์นะครับส่วนฝั่งโคเปนเฮเกนก็ฟอร์มก็ไม่ต่างจากแมนยูเช่นเดียวกันครับโคเปนเฮเกนก็สองเกมหลังสุดไม่แพ้ใครนะแต่ว่าเป็นการเสมอไปหนึ่งเกมเป็นการเสมอกับอาร์ฮุสแล้วก็เกมล่าสุดเป็นโคเปนเฮเกนเอาชนะเวเจนไป สองหนึ่ง ถือว่าทั้งสองทีมกำลังกลับเข้าสู่ฟอร์มเดิมแต่จาก line up ที่ออกมานะครับก็จะเห็นชัดว่าแมนยูก็ยังคงดูเหนือกว่าฝั่งโคเปนเฮเกนทีมเยือนถ้าเทียบกันแบบตัวตัวปอนปอนนะครับจากเกมที่แล้วที่เราได้เห็นนะครับแมนยูผู้เล่นที่เล่นดีๆเนี่ยก็จะมีแฮร์รี่แม็กควายนะสามารถเล่นเกมรับได้ดีขึ้นแล้วก็นิ่งขึ้นเป็นอย่างมากนะครับบวกกับแผงกลางวันนี้ถ้าจาก line up ตรงนี้ครับวันนี้จะไม่มีคาเซมิโร่นะก็คาดว่าจะเป็นโซเวียนอัลบัตจะเล่นคู่กับสกอตแม็กโทมินีต่อไปโดยที่ในลุกตัวทีเด็ดก็จะเป็นลาสมุทฮอยลุนแล้วก็จะมีตัวริมเส้นอย่างแอนโทนีกับมาคาร์ฟอร์ดเป็นตัวป่วนทางริมเส้นแล้วก็ตัวสร้างสรรค์เกมก็จะเป็นบูโน่ฟาร์นันเดสซึ่งอย่างที่บอกครับแมนยูสองเกมหลังสุดเนี่ยชนะมาสองเกมรวดแต่ว่าถ้ามองถึงรูปเกมนะแมนยูก็ไม่ได้เหนือกว่าคู่แข่งไปสักเท่าไหร่ส่วนตัวผมมองว่าเกมนี้เป็นแมนยูที่ได้เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดก็มีโอกาสสูงมากนะที่แมนยูอาจจะเก็บสามแต้มไปได้เนื่องจากเกมนี้เนี่ยแมนยูจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเก็บสามแต้มให้ได้เนื่องจากสถานการณ์บนตารางคะแนนนะครับแมนยูดูไม่ดีเลยบวกกับเป็นทีมอย่างโคเปนเฮเกนที่ฟอร์มไม่ได้เปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่ผมมองว่าวันนี้ด้วยขุมกำลังของแมนยูชุดนี้น่าจะเอาอยู่แต่จากกำแพงที่ตั้งไว้แมนยูต้องยิงสองลูกถึงจะได้กินราคาเกมนี้ผมอ่านว่าแมนยูน่าจะมาเน้นผลการแข่งขันเป็นหลักฉะนั้นด้วยฟอร์มที่แมนยูไม่ได้เปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่เกมนี้ผมอ่านว่าถ้าแมนยูจะชนะแมนยูจะชนะเฉือนๆฉะนั้นคนนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่าง เอฟ ซี โคเปนเฮเกนคาดว่าวันนี้โคเปนเฮเกนจะแพ้ไม่ขาดฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สามนะครับไปกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในกลุ่ม B นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเซบีย่าจากสเปนนะครับจะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลจากอังกฤษนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามรามอนซานเชสปิสควนจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเซบีย่าครับอยู่อันดับที่สามแข่งไปแล้วสองนัดเสมอไปสองเกมยิงได้สามเสียไปสามประตูมีอยู่สองคะแนนนะครับส่วนฝั่งอาร์เซนอลอยู่อันดับที่สองแข่งไปแล้วสองนัดเนี่ยชนะไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้ห้าเสียไปสองประตูมีอยู่สามคะแนนนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเซบีย่าครับเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็เป็นอาร์เซนอลเก็บชัยชนะไปได้สองนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เป็นอาร์เซนอลเอาชนะเซบีย่าไปด้วยสกอร์หกประตูศูนย์ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเซบีย่าครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เซบีย่าเปิดบ้านยันเสมอกับเรอัล มาดริดไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งผลประกอบการของเซบีย่าในรอบห้าเกมเซบีย่าพาทำเงินไปที่สี่เกมลบหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งอาร์เซนอลฟอร์มห้านัดหลังสุดอาร์เซนอลชนะไปสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อาร์เซนอลนะครับบุกไปยันเสมอกับเชลซีมาด้วยสกอร์สองประตูสองผลประกอบการของอาร์เซนอลในรอบห้าเกมอาร์เซนอลพาทำเงินไปที่สามเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเซบีย่าเจ้าบ้านวันนี้ครับคาดว่าเซบีย่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีเซเกล รามอสจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นบูบาการีซูมาเร่จะเล่นกลางคู่กับชิบิลโซนะครับโดยที่สามในลูกนี้คาดว่าจะใช้ลูคัสโอกัมโปสอีวาลาคติตแล้วก็โรดี้อูเกบากิโอนะครับส่วนหน้าเป้าวันนี้คาดว่าจะวางยูเซฟเอนเนสรีจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับอาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้าวันนี้ครับอาร์เซนอลก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีกาเบรียลมากันเยสจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนวันนี้คาดว่าจะเป็นมาตินโอเดกาดเดแคนไรท์แล้วก็โทมัสปาเตสามลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นกาเบรียลมาเตโนรีกาเบรียลเคซุสแล้วก็บิโกซากานะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ครับก็เป็นอาร์เซนอลต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าหลายๆสำนักราคาจะไหลไปที่อาร์เซนอลต่อที่ราคาครึ่งกบลูกนะครับราคาณตอนนี้ราคายังอยู่ที่อาร์เซนอลต่อที่ราคาครึ่งลูกนะถ้าเราไปลองฝั่งเซบีย่าราคาน้ำเจอที่ สองจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับถ้าเราไปต่อฝั่งอาร์เซนอลราคาน้ำเจอที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนก็ทรงๆด้วยกันทั้งคู่อาร์เซนอลครับผ่านไปสองเกมเนี่ยมีอยู่สามคะแนนก็เป็นหนึ่งเกมที่อาร์เซนอลแพ้แล้วก็ชนะไปหนึ่งเกมส่วนฝั่งเซบีย่านะครับก็ผ่านไปสองเกมเสมอไปสองเกมรวดกลับกลายว่าเป็นรองนะฮะนำจ่าฝูงของกลุ่มนี้อยู่นะครับบวกกับ head to head คู่นี้ค่อนข้างจะสูสีกันนะครับผลงานห้านัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยทั้งสองทีมเก็บชัยชนะได้สองครั้งแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าฟอร์มของทั้งสองทีมก็ต่างกันพอสมควรเซบีย่าสี่เกมหลังสุดไม่เคยเอาชนะใครได้เลยแต่ว่าเป็นสามเกมหลังสุดที่เซบีย่านะครับเสมอมาสามเกมรวดแล้วก็เซบีย่าเป็นอีกหนึ่งทีมทำเงินในช่วงหลังนี้เลยก็ว่าได้ซึ่งเซบีย่าทำเงินได้สี่เกมจากห้าเกมหลังสุดนี้นะครับส่วนฝั่งอาร์เซนอลภาพรวมของฟอร์มการเล่นอาร์เซนอลก็ถือว่าดูดีนะหลังจากที่มีเกมแพ้ไปเกมเดียวจากห้าเกมหลังสุดบวกกับสองเกมสุดอาร์เซนอลก็ไม่แพ้ใครมีเกมที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ก็เป็นเกมที่อาร์เซนอลเอาชนะซิตี้ไป หนึ่งศูนย์ เกมนี้ก็ถือว่าอาร์เซนอลนะครับเล่นกันได้ดีเป็นอย่างมาก บวกกับอาร์เซนอลทำเงินได้ สาม เกมจาก ห้า เกมหลังสุด ซึ่งถ้าเทียบกันเนี่ยอาร์เซนอลถ้าชนะเมื่อไหร่ครับอาร์เซนอลก็จะทำเงินในเกมนั้นๆเลยนะนะครับบวกกับจาก line up ที่ออกมาต้องยอมรับเลยว่าถ้าเทียบจาก line up เนี่ยอาร์เซนอลก็ยังคงดูเหนือกว่าเซบีย่าเจ้าบ้านนะเซบีย่าครับก็จะมีทีเด็ดที่ขาดอยู่ตรงที่เกมรุกอย่างลูคัสโอกัมโปสกับยูเซฟเอนเนสลีโดยที่จะมีอีวานลักติดเป็นตัวสนับสนุนในเกมรุกถือว่าเป็นเกมรุกที่ค่อนข้างจะเข้าขากันก็ไม่ต่างจากอาร์เซนอลที่ขุมกำลังชุดนี้ครับทีมเวิร์กความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็การจบสกอร์ถือว่าค่อนข้างจะดีเยี่ยมแล้วก็เกมรับก็ณตอนนี้อาร์เซนอลก็ปรับมาเข้าที่เข้าทางกันแล้วฉะนั้นครับจากภาพรวมเนี่ยผมยังมองว่าอาร์เซนอลก็ยังคงขี่เจ้าบ้านเล็กน้อยซึ่งเซบีย่าเองนะครับก็มักจะมีผลงานการเล่นในบ้านค่อนข้างจะดีเยี่ยมเลยเกมนี้อาร์เซนอลมาเยือนผมมองว่าจะเป็นงานยากของไอ้เป็นใหญ่อาร์เซนอลแน่นอนนะครับและจากภาพรวมและ rate ราคาที่เปิดมาเป็นอาร์เซนอลต่อที่ราคาครึ่งลูกแล้วก็ดูเหมือนว่ามีแนวโน้มเป็นอย่างมากที่ราคาอาจจะไหลไปเป็นอาร์เซนอลต่อที่ราคาครึ่งกับลูกเกมนี้ผมมองว่าทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลที่มีทีเด็ดที่ขาดในเกมรุกหลากหลายมากกว่าและมีความสดความปราดเปรียวมากกว่าต้องมาเจอกับเกมรับของเซบีย่าที่ผู้เล่นของเซบีย่าในเกมรับเนี่ยแต่ละคนค่อนข้างจะมีอายุมากแล้วฉะนั้นเกมนี้ผมมองว่าอาร์เซนอลมีโอกาสสูงมากที่จะบุกมาเก็บสามแต้มไปได้ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลจะบุกมาเฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สี่นะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่มสี่นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่าง ยูเนียนเบอร์ลินหรือว่ายูนิโอนเบอร์ลินนะครับจากเยอรมันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนาโปลีจากอิตาลีนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามโอลิมเปียสตาดิโอนจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับยูเนียนเบอร์ลินครับอยู่อันดับที่สี่แข่งไปแล้วสองนัดแพ้ไปสองเกมรวดยิงได้สองเสียไปสี่ประตูยังไม่มีคะแนนส่วนฝั่งนาโปลีอยู่อันดับที่สองแข่งไปแล้วสองนัดชนะไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้สี่เสียไปสี่ประตูมีอยู่สามคะแนนนะครับสถิติ head to head ครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันเกมนี้จะเป็นเกมแรกที่ทั้งสองทีมจะได้ฟาดแข่งกันนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ ยูเนียนเบอร์ลินครับห้านัดหลังสุดแพ้ไปที่ห้าเกมรวดโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ยูเนียนเบอร์ลินครับเปิดบ้านแพ้กับสตุ๊ตการ์ทไปด้วยสกอร์สามต่อศูนย์ผลประกอบการของยูเนียนเบอร์ลินในรอบห้าเกมดูชัดๆเลยนะครับยูเนียนเบอร์ลินพาลบไปที่ห้าเกมรวดเลยนะครับส่วนฝั่งนาโปลีฟอร์มห้านัดหลังสุดนาโปลีชนะไปสามแล้วก็เสมอไปสองเกมนาโปลีชนะไปสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่นาโปลีนะครับบุกไปเอาชนะเวโรนามาด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งผลประกอบการของนาโปลีในรอบห้าเกมนาโปลีพาทำเงินไปที่สามเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านยูเนียนเบอร์ลินภายใต้การคุมทีมของอูดฟิชเชอร์วันนี้ครับคาดว่ายูเนียนเบอร์ลินจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับแนวรับก็จะมีเลโอนาร์โด บูนุชชีจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนคาดว่าจะเป็นอเล็กซ์คาลเลนนี่เคเดราแล้วก็ลูคัสทอสซานะครับโดยที่คู่หน้าวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นเชลโดเบเกอร์จะเล่นหน้าคู่กับเควินเบเลนนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนาโปลีภายใต้การคุมทีมของรูดี้กาเซียนะครับวันนี้นาโปลีก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีอาเมียร์ รามานี่จะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนนี้คาดว่าจะเป็นเยนริสคายุเต้สตานิสลับโลบอสกาและก็ปีโอตอซิเลนสกี้นะครับสามลูกนี้คาดว่าจะเป็นมาเตโอโปลิตาโน โจนี่ซิเมโอเน่แล้วก็ควิชาครัชเชเรียนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างนาโปลีต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคาณตอนนี้ราคายังอยู่ที่นาโปลีต่อที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปลองฝั่งเจ้าบ้านอย่างยูเบรินราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์สาม ถ้าเราไปต่อฝั่งนาโปลีราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนก็ต้องยอมรับเลยว่าเจ้าบ้านยูเบรินผลงานย่ำแย่ถ้ามองถึงผลงานการเล่นแชมเปี้ยนลีกในรอบแบ่งกลุ่มนี้นะครับนาโปลีก็ยังคงทรงๆนะซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยนาโปลียังคงดูดีกว่าชัดเจนนะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นนะครับก็เป็นสองทีมที่ฟอร์มการเล่นต่างกันอย่างลิบลับยูเนียนเบอร์ลินเจ้าบ้านฟอร์มการเล่นย่ำแย่สุดๆจากห้าเกมหลังสุดยูเนียนเบอร์ลินครับแพ้ไปที่ห้าเกมรวดแล้วก็พาลบไปที่ห้าเกมรวดเช่นเดียวกันถ้าย้อนไปไกลถึงสิบเกมนะครับยูเนียนเบอร์ลินก็แพ้ไปถึงแปดเกมนะเรียกได้ว่าเป็นการแพ้มาแบบแปดเกมรวดเลยนะครับณชั่วโมงนี้ผลงานของยูเนียนเบอร์ลินก็ห่วยแตกสุดถ้าเทียบกับฝั่งนาโปลีที่ผลงานก็ยังคงดูดีกว่าฝั่งเจ้าบ้านนาโปลีครับก็เก็บชัยชนะได้บ้างแล้วก็มีเกมแพ้บ้างนะก็ไม่แปลกบวกกับขุมกำลัง line up ต้องยอมรับเลยว่าฝั่งยูเนียนเบอร์ลินก็เป็นรองฝั่งนาโปลีนาโปลีก็จะมีที่เด็ดที่ขาดในเกมรุกอย่างโปลิตาโนซิเมโอเน่แล้วก็ควิชาคอรัชเชเลียซึ่งเกมรุกของนาโปลีวันนี้ต้องเจอเกมรับของยูเนียนเบอร์ลินที่ค่อนข้างจะอ่อนยวบผมว่าเกมรับของยูเนียนเบอร์ลินเจ้าบ้านมีปัญหาแน่นอนและด้วยฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่สุดๆของฝั่งเจ้าบ้านอย่างยูเนียนเบอร์ลินเกมนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยเนื่องจากผลงานของเจ้าบ้านก็ห่วยแตกสุดๆฉะนั้นฉะนั้นเกมนี้ผมมองไปที่ทีมเยือนอย่างนาโปลีคาดว่าวันนี้นาโปลีมีดีพอที่จะบุกมาเก็บสามแต้มออกไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ห้านะครับปิดท้ายกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มในกลุ่ม C อีกหนึ่งคู่นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างสปอร์ติ้งบราก้าจากโปรตุเกสนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของราชันชุดเก่าเรอัล มาดริดจากสเปนนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอมูนิซิปัลเดอบากราจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับบราก้าครับอยู่อันดับที่สามแข่งไปแล้วสองนัดชนะไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้สี่เสียไปสี่ประตูมีอยู่สามคะแนนนะครับส่วนฝั่งมาดริดอยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วสองนัดชนะไปสองเกมรวดยิงได้สี่เสียไปสองประตูมีอยู่หกคะแนนนะครับสถิติ head to head ครับคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแรกที่ทั้งสองทีมจะได้ฟาดแข่งกันนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการบราก้าครับในรอบเกมเนี่ยชนะมาห้าเกมรวดโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บราก้านะครับบุกไปเอาชนะลาโดโบซ่ามาด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ผลประกอบการของบราก้าในรอบเกมบราก้าพาทำเงินไปสามเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนฝั่งมาดริดฟอร์มห้านัดหลังสุดแล้วมาดริดชนะไปสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยที่ในรอบเกมหลังสุดนี้มาดริดไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เรอัลมาดริดไปเสมอกับเซบีย่ามาด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งผลประกอบการของเรอัลมาดริดในรอบห้าเกมเรอัลมาดริดพาทำเงินไปที่สี่เกมพาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับและความพร้อมกันเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านบราก้านะครับวันนี้บราก้าคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับแนวรับก็จะมีซิกูนิกอาเต้จะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้คาดว่าจะเป็นอาลีมุสลาตี้จะเล่นกลางคู่กับโรดิโกซาลาซานะครับโดยที่สามลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นอันวาโรดาโลบลูมาแล้วก็ลิคาโดฮอต้านะครับหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางซิมอนบานซ่าจะลงลาดตาข่ายเดี๋ยวนี้ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเรอัล มาดริดคาดว่าวันนี้มาดริดจะมาในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับแนวรับก็จะมีเดวิดอาราบาจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนวันนี้คาดว่าจะเป็นเฟเดโก เบเบเด ออริโอ ชูอาเมนดี้แล้วก็เอโรคามาวิงกาโดยที่เพลย์เมเกอร์วันนี้คาดว่าจะเป็นจูดเบลลิงแฮมคู่หน้าก็จะใช้วินิซิอุสจูเนียร์จะเล่นหน้าคู่กับโคเซลูนะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เป็นบางสำนักนะเป็นมาดริดต่อที่ราคาหนึ่งลูกบางสำนักก็เป็นเรอัล มาดริดต่อที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าบางสำนักก็เป็นเรอัล มาดริดต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าหลายๆสำนักราคาจะไหลไปที่เรอัล มาดริดทีมเยือนต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งราคาณตอนนี้ราคามาอยู่ที่เรอัล มาดริดทีมเยือนต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งถ้าเราไปลองฝั่งบราก้าเจ้าบ้านราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า ถ้าเราไปต่อฝั่งเรอัล มาดริดราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนก็เป็นเจ้าบ้านบาก้าก็ยังคงมีผลงานที่ค่อนข้างจะดูดีหลังจากที่ผ่านไปสองเกมบาก้าเก็บได้สามคะแนนนะครับส่วนมาดริดผลงานดีเยี่ยมกว่ามาดริดผ่านไปสองเกมชนะมาสองเกมรวดเก็บได้หกคะแนนเต็มบวกกับฟอร์มการเล่นนะครับทั้งสองทีมก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มสดจะจัดทั้งคู่เลยนะครับบราก้าชนะมาห้าเกมรวดเรียกได้ว่าฟอร์มของบราก้าณชั่วโมงนี้ค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องแต่ก็ไม่ต่างจากเรอัล มาดริดสักเท่าไหร่เนื่องจากมาดริดก็ชนะได้ถึงสี่เกมมีเกมเดียวที่หลุดเสมอก็เป็นเกมที่เสมอกับเซบีย่ามาเกมล่าสุดนอกนั้นเนี่ยผลงานของมาดริดก็ถือว่ามีผลงานที่อย่างดียอดเยี่ยมเลยนะโดยที่ในรอบห้าเกมนี้นะครับมาดริดสามารถ clean sheet ได้ถึงสามเกมยิ่งถ้าเรามาเทียบกันในแง่ของขุมกำลังต้องยอมรับเลยว่าฝั่งมาดริดดูเหนือกว่าฝั่งบราก้าในทุกมิติเลยแน่นอนครับเจ้าบ้านบราก้าทั้งมาตรฐานทีมและชื่อชั้นเนี่ยเป็นรองนะแต่บราก้าชุดนี้ขึ้นชื่อเลือชาในเรื่องของทีมเวิร์กบวกกับเกมในบ้านของบราก้าค่อนข้างจะแข็งแกร่งแต่ถ้าเทียบกับมาดริดบราก้าก็เป็นรองเยอะจริงๆนะครับฉะนั้นจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาบราก้าถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีแต่ผมมองว่าด้วยดีกรีของมาดริดเนี่ยวันนี้ผมอ่านว่ามาดริดจะบุกมาเก็บสามแต้มไปได้แต่จากกำแพงที่ตั้งไว้วันนี้เป็นเรอัล มาดริดต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งด้วยความที่บราก้าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีจะจัดแล้วก็ได้เล่นในบ้านด้วยผมมองว่าบราก้าที่ฟอร์มดีเนี่ยก็ไม่ได้ฟอร์มดีแบบฟลุกๆนะถ้าบราก้าจะแพ้ในเกมนี้ผมอ่านว่าบราก้าจะแพ้ไม่ขาดฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างสปอร์ติ้งบราก้าคาดว่าวันนี้บราก้าจะแพ้ไม่เกินเรทราคาที่ต่อรองฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับห้าคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้งห้าคู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าคู่ไหนมันขัดๆเนี่ยก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับกาลาตาซารายกับบาเยิร์น มิวนิคคู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างบาเยิร์นต่อที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่กาลาตาซารายคู่ที่สองครับแมนยูกับโคเปนเฮเก้นคู่นี้เรทเปิดมาเป็นแมนยูเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่โคเปนเฮเก้นคู่ที่สามครับเซบีย่ากับอาร์เซน่อลคู่นี้เรทเปิดมาเป็นอาร์เซน่อลทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่อาร์เซน่อลคู่ที่สี่ครับยูเนียนเบอร์ลินกับนาโปลีคู่นี้เรทเปิดมาเป็นนาโปลีทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่นาโปลีและคู่ที่ห้าบราก้ากับเรอัล มาดริดคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเรอัล มาดริดทีมเยือนต่อที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่บราก้า กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ ไลน์ นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ คิว อาร์ Code สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันได้นะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดส่วนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ